วันนี้อากาศดีเดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ที่บ้านนะคะ ข้างบ้านนะคะ ที่บ้านก็จะปลูกต้นไม้หลายอย่างอยู่ แต่ว่าด้วยเนื้อที่ของเรานะคะ เนื้อที่บ้านเราจะไม่ค่อยมีนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านเราจะเป็นติดคลองน้ำนะคะ ทุกปีนี่น้ำตรงนี้จะน้ำจะเต็มหมดเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้ไม่มีน้ำเลย แล้วก็เราก็เลยใช้ประโยชน์จากที่ไม่มีน้ำตรงนี้ มาทำเป็นสวน ปลูกต้นไม้เห็นไหมคะ ข้างๆนี้ ข้างหลังนี้ปลูกต้นมะ เอ่อปลูกต้นกล้วยเต็มไปหมดเลย แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ค่ะ ต้นไม้เต็มไปหมดเลยเหมือนกัน เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินกล้วย ที่บ้านชอบกินกล้วยกันหมดเลย ก็เลยพากันปลูกกล้วยหมดเลย เนี่ยค่ะ เออแบบว่าคือคนชอบต้นไม้แล้วก็รักต้นไม้นะคะ ถึงแม้เราจะไม่มีเนื้อที่แต่เราก็ปลูกจนได้ค่ะ ปลูกทุกอย่าง อย่างอันนี้นะคะ อยากแนะนำ อันนี้คือหญ้ารีแพรนะคะ หญ้ารีแพรนี้มีประโยชน์มากเลยสำหรับผู้หญิง สำหรับผู้หญิงเราเองไม่ต้องไปกินยาให้ยุ่งยาก แล้วก็ไม่ต้องไปหาหมอให้ยุ่งยาก แค่เราเอ่อมีต้นอันนี้นะคะ หญ้ารีแพรนี่ค่ะ มาต้มกินวันวันละสองครั้งก็ได้ค่ะ ต้มกินสักสามวันนะคะ รับรอง หมดปัญหาเรื่องเอ่อผู้หญิงได้เลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้บ้านเราจะปลูกไม่ได้นะคะ ต้นนี้เขาเรียกว่าใบกระท่อม แต่ที่นี่เขาเปิดให้ปลูกกัน แล้วก็ปลูกได้ค่ะ ต้นไม้ส่วนต้นต้นนี้สองต้นนี้คือเราไม่ได้ปลูกแต่ว่ามันเกิดเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันแค่นี้แล้วกัน เพราะว่า ต้นไม้ที่นี่ที่เราปลูกค่ะ ก็เยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าด้วยเนื้อที่เนาะจำกัดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ